กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการของเล่นของผม by Figure Tube นะครับสำหรับเทปนี้นะครับผมก็มีงานฉากไดโอรามาชิ้นหนึ่งนะที่ผมเพิ่งทำเสร็จเลยนะจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการทำเป็นอย่างไรนะ ฉากไดโอรามาที่ว่าชิ้นนั้นก็คืออันนี้ครับผมเห็นไหมฮะมันคืออะไรฮะมันเป็นลักษณะบ้านทรงสไตล์ยุโรปเนาะที่ว่าอาจะมีเป็นตัวเป็นบันไดแล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นชานบ้านนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวบ้านอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆเคยดูภาพยนตร์เรื่อง halloween นะฮะที่ฉากไมเคิลไมเยอร์เดินเข้ามาก็จะเป็นลักษณะบ้านประมาณอย่างนี้แต่เพียงแค่ว่าสีมันอาจจะเป็นสีขาวหรืออะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็รูปทรงประมาณนั้นแล้วก็หรือถ้าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ทำด้านหน้าเป็นฉากบาร์เหล้าเหมือนสไตล์พวกงานคาวบอยอะไรอย่างนี้นะก็เป็นพวก saloon พวกบาร์ saloon อะไรพวกนี้ก็ประมาณอย่างนี้ได้นะเพียงแค่ว่างานชิ้นนี้จริงๆแล้วนะผมยังทำไม่เสร็จนะเพราะว่าสังเกตเห็นว่าตรงประตูยังไม่ได้ทำเลยนะฮะแล้วก็หน้าต่างยังไม่ได้ใส่แผ่นอะคริลิกแล้วก็ไม่ได้ใส่ผ้าม่าน รวมถึงหลังคาด้านบนก็ยังไม่ได้ทำนะแต่เพียงแค่ว่าวันนี้ ว่างก็เลย เอาประมาณหนึ่งสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มารีวิวนะครับสาธิตการทำงานฉากชิ้นนี้ให้เพื่อนๆดูซึ่งต้องบอกก่อนนะฮะว่าในตอนที่ผมถ่ายทำนะฮะก็ บางครั้งเวลาการถ่ายทำวิดีโอเนี่ยบางทีผมก็ลืมเนาะทำไปทำไปอ้าวลืมบันทึกอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพยายามเอาข้อมูลภาพไฟล์วิดีโอมารวบรวมให้มากที่สุดแล้วก็จะบรรยายไปว่าขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไรทำอะไรต่อไปอย่างนี้นะฮะก็เผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดมีแนวคิดอยากจะทำงานฉากพวกนี้อย่างเช่นงานฮัลโลวีนของเนกานะที่เป็นไมเคิลไมเยอร์ใครอยากจะทำได้อ่าสเกลอย่างนั้นก็ต้องประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วเป็นต้นไปก็ต้องขยายอันนี้ขึ้นไปอีกวิธีการขยายเทียบก็คือให้เอาตัว figure มาวางนะครับกับบริเวณพื้นที่ที่เป็นประตูแล้วก็กำหนดกระดาษตัดเป็นประตูหลังจากนั้นคุณก็ประดิษฐ์เอาเองเลยว่าส่วนหน้าต่างส่วนกำแพงควรจะเป็นขนาดไหนนะก็ลองผิดลองถูกไปนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวทางนะที่หวังว่าเพื่อนๆดูแล้วจะนำไป ทำต่อให้เกิดประโยชน์ได้นะฮะเดี๋ยวการทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะกำหนดพื้นที่ในส่วนของผนังบ้านชั้นล่างก่อนนะฮะก็จะเป็นแผ่นโฟมสีฟ้าที่เรามีนะครับก็จะนำมากรีดร่องอย่างนี้นะเพื่อว่าให้เป็นเหมือนคล้ายๆลักษณะที่ตัวผนังที่เขาจะเอาไม้ขึ้นมาเรียงนะฮะซึ่งต้องขออภัยด้วยนะฮะตอนนี้คือโฟมสีฟ้าของผมในขนาดที่ผมมีเนี่ยมันจะเป็นความหนาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็มันก็จะตัดอะไรค่อนข้างจะยากหน่อยนึงคือสั่งขนาดผิดไปเองแหละ ตอนที่ไปสั่งจากทางร้านมาจริงๆมันควรจะสไลด์ให้เป็นประมาณสักหนึ่งเซนครึ่งโดยประมาณนะมันจะเหมาะกับงานสเกลหนึ่งต่อสิบแปดมากกว่าที่จะเป็นหนึ่งนิ้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็นำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ หลังจากที่เรากรีดร่องด้วยมีดคัตเตอร์นำร่องแล้วนะผมก็จะใช้ดินสอทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มาขีดนะครับให้มันเห็นความชัดของอ่าช่อง ในแต่ละช่องที่อยู่ระหว่างกันนะครับนี่นะเราก็จะมาขีดไว้ตรงนี้ เพื่อให้ช่องมันขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะ หลังจากที่เราทำร่องให้กับตัวผนัง ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นวงกบนะครับ ซึ่งวงกบเนี่ยในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นในส่วนของกระดาษหลังภาพนะครับ เป็นกระดาษแข็งหนาๆนะฮะนี่ฮะมีความหนากว่ากระดาษขาวเทาหรือกระดาษแข็งทั่วไปนะครับ เราจะมาทำให้ ติดเป็นวงกบนะครับ ซึ่งวิธีการทำนะฮะ ก็ผมก็จะเอาเนี่ยครับชิ้นงานของเรานี่แหละมาเป็นตัวกำหนด ระยะวงกบก็คือวางลงไปเลยแล้วก็วาด ลงไปอย่างนี้นะครับ เมื่อเรากำหนดระยะด้วย ดินสอร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการฉลุหรือการตัดโดยใช้มีดคัตเตอร์นะฮะตัดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือผมได้ตัดล่วงหน้าเอาไว้แล้วนะฮะก็มาทาบดูครับกับช่องที่เราวาดเอาไว้ตอนแรกนะฮะก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นะครับ เราก็สามารถนำมาทากาวได้นะฮะ ซึ่งกาวที่ใช้ก็ยังคงเป็นกาวตัวเดิมที่เป็นพระเอกของทุกๆชิ้นงานนะนั่นก็คือกาวติดโฟมนะฮะ ขนาดโฟมด้วยกันยังติดได้นะเพราะฉะนั้นโฟมกับกระดาษก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เราสามารถทาลงไปนะครับเพราะว่าเจ้า กาวตัวนี้เนี่ยพอมันแห้งมันก็จะมีความแข็งแรงทนทานกว่ากาวลาเท็กซ์ทั่วๆไปนะฮะอีกอย่างโดนน้ำก็ไม่ละลายด้วยนะฮะ อาจจะใช้เวลาสักครู่นะฮะที่จะทำให้กาวเซตตัว ติดทนขึ้นมานะครับเพราะว่ามันเป็นกาวที่ต้องโดนกับสภาพอากาศนะมันถึงจะมีความเหนียวเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าถ้ามันติดแล้วเนี่ยมันก็จะคงทนแน่นอนครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทั้ง ผนังชั้นล่างแล้วก็ผนังชั้นบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งผมก็ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นสองชิ้นต่อกันอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าผมจะทำในส่วนที่เป็นหลังคายื่นออกมาโดยการที่ว่าให้พื้นที่ในส่วนของหลังคานี้จะอยู่ระหว่างผนังสองแผ่นนะครับอันนี้ก็เทียบสเกลกับ Action Figure Scale หนึ่งต่อสิบแปด ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แต่พูดถึงว่าผนังเนี่ยฮะเพื่อนๆสามารถทำเป็นแผ่นเดียวกันเลยก็ได้นะเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยคือจะต้องบอกว่าแผ่นโฟมของผมเนี่ยมันมันเหลือโฟมที่เป็นทางยาวแบบนี้ผมก็เลยต้องตัดเป็นสองท่อนแค่นั้นเอง ถ้าเพื่อนๆมีแผ่นโฟมที่ขนาดพอดีก็สามารถ ชั้นบนชั้นล่างก็คือแผ่นเดียวกันได้เลยไม่จำเป็นต้องแบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับก็จะไม่ต้องเสียเวลายุ่งยากในการที่จะต้องมาติดกาวอย่างนี้นะฮะเพื่อที่จะเชื่อมระหว่าง ตัวที่เป็นเพดานแล้วก็เป็นชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับนี่ฮะเราก็ต้องมาประกบติดกันอย่างนี้นะครับ ในการยึดติดชิ้นงานสองชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ นอกจากที่เราจะใช้แค่ กาวที่ใช้สำหรับการทาโฟมนะ ซึ่งกาวเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการที่ให้มันเซ็ตตัวใช่ไหมฮะ เราอาจจะมีตัวช่วยอย่างอื่นนั่นก็คือตัวนี้นะครับ เป็นหมุดนะครับ เป็นหมุดเหล็กที่เอาไว้เสียบ ชิ้นงานของเรานะ ระหว่างที่เราทากาว แล้วก็เราก็ใช้หมุดนี้ปักเอาไว้ด้วยนะ เป็นการยึดเอาไว้นะฮะ ไม่ให้ชิ้นงานของเราเคลื่อนในระหว่างที่กาวมันยังไม่แห้งสนิทนะครับ อันนี้ผมก็จะยึดเอาไว้นะครับ ในส่วนของ ตัวที่เป็นเพดานกับตัวเป็นผนังนะครับ อย่างนี้นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างเพดานกับผนังชั้นล่างนะครับ คราวนี้เรามาดูกันในส่วนของพื้นที่ที่เป็นฐานนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นโฟม โฟมที่มีขนาดความความหนานะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นสองอันมาต่อกัน แล้วก็ แกะลายเป็นลายอิฐด้านหน้านะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นลักษณะพื้นไม้นะฮะ ก็เอามาทาบกับ ผนังที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันโอเค มันขนาดมันพอดีกัน คราวนี้เรามาดูกันในส่วนของบันไดนะฮะ บันไดผมก็ใช้โฟมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ ฉลุออกในบางเสี้ยวบางตอนของตัวโฟมนะฮะ แล้วมาติดกัน โฟมขนาดขนาดความหนา สอง นิ้ว สอง ชิ้นมาต่อกันนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ติดกาวยึดให้แน่นนะครับ ก็เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการทำบันไดนะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ ก็ ยิ่งโฟมขนาดหนามากนี่ก็จะทำบันไดง่ายขึ้น เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแต่ละชิ้นมาต่อกันจนเยอะเกินไปนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะให้ดูนะครับ มาทาบเอาไว้ตรงนี้ จะเป็นบันไดในส่วนของการที่จะเดินขึ้นไปบนลานบ้านนะฮะ แน่นอนครับ หลังจากที่เราติดกาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อไม่ให้อุปกรณ์ของเราเคลื่อนที่นะครับ ผมก็จะใช้หมุดปักไว้เช่นเคยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เอาผนังด้านบนนะครับ มาต่อเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะมาดูกันในส่วนของเสานะฮะ ผมจะทำเป็นเสาทั้งหมดด้วยกันสี่ต้นนะฮะ เพื่อที่จะค้ำระหว่างในส่วนของ ตัวหลังคากับตัวที่เป็นลานบ้านนะฮะ ก็อาจจะเสริมความแข็งแรงของเสา ด้วยการใช้ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้นะฮะ เสียบเอาไว้ก็ได้ หรือถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่า น้ำหนักตัวของอาคารตัวที่เป็นเพดานมันไม่ได้หนักมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำชิ้นงานที่มันมีค่อนข้างลักษณะใหญ่นะฮะ บางทีเสาที่เป็นเสาโฟมก็อาจจะเปลี่ยนอาจจะเป็นไม้บันซ่า หรือจะเป็นพลาสวูดที่เป็นลักษณะก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะ ใช้แทนกันได้นะ เรา เจออะไรแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับงานของเรานะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นเสาไม้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมก็จะต้องทำการลบคมมันหน่อยก็เช่นเคยฮะ ก็จะใช้เป็นดินสอขูดๆตามสันมันไม่ให้มันดูคมแบบตั้งใจจนเกินไปนะฮะ สำหรับท่านที่เพิ่งหัดทำงานไดโอรามาโดยการใช้โฟมสีฟ้านะบางทีบางเทคนิคในการขูดอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เสาหักได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ความเคยชินนะลองทำไปเรื่อยๆนะอย่าหัวร้อนนะฮะถ้าเกิดมันพังมันหักไปก็ไม่เป็นไรฮะก็ใช้ชิ้นใหม่ขึ้นงานชิ้นใหม่ได้แต่ถ้าเกิดท่านต้องการที่จะให้เป็นแบบลักษณะงานสงครามโลกอะไรเงี้ยมีการสู้รบหักบ้างแตกบ้างไม่เป็นไรฮะสวยงามครับ มาถึงขั้นตอนการลงสีนะครับเช่นเคยนะครับผมก็จะใช้สีอะคริลิก สูตรทาบ้านสูตรน้ำนะฮะมาทา เคลือบชิ้นงานนะโดยปกติแล้วผมจะใช้เป็นสีดำนะฮะมาทาเป็นรองพื้นหลังจากนั้นก็จะนำเอาสีอะคริลิกทั่วไปนะสีอะคริลิกศิลปะที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรเนซองหรือจะเป็นซากุระนะฮะ ก็นำมาใช้กับชิ้นงานของเราได้นะในส่วนที่เป็นพื้นไม้ตรงลานบ้านผมก็จะใช้สีน้ำตาลผสมกับสีเขียวเช่นเคยนะให้มัน drop ความเป็นสีน้ำตาลที่มันสด ลงสักหน่อยนะฮะโดยการที่เอาสีเขียวลงไปตัดอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับอยากจะได้พื้นบ้านสีอะไรจะเป็นไม้ สีอ่อนๆหรือไม้สีแก่สีน้ำตาลเข้มอะไรได้หมดนะตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบแบบไหนนะฮะ ในส่วนนี้ผมนึกอะไรไม่ออกผมก็ลงสีน้ำตาลไปก่อนนะเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นพื้นไม้ใช่ไหมฮะ วิธีการลงก็แล้วแต่เลยนะฮะว่าจะลงละเลงแบบเปียกน้ำหรือจะเป็นพู่กันแห้งนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเราจะลงแบบอ่าโดยปกติแล้วถ้าถ้าผมใช้แปรงตัวใหญ่ผมจะทำการฝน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 ให้มันเป็น ลักษณะแบบหมุนวนๆเนาะแต่นี่คือในเมื่อใช้พู่กันตัวเล็กแล้วก็ระบายไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ การที่เราลงสีรองพื้นเป็นสีดำเคลือบงานของเรานะฮะ นอกจากมันจะทำให้งานของเรามีความคงทนแล้วนะ เนื่องจากสีทาบ้านมันเป็นสีทาเคลือบผนังอยู่แล้วนะ มันจะทำให้งานของเรามีความคงทนยิ่งขึ้นนะ มันก็ จะทำให้อ่าเก็บรายละเอียดในส่วนของพื้นที่ที่มันเป็นสีขาว สีฟ้าที่มันดูไม่สมเหตุสมผลนะฮะ ก็เคลือบงานของเราทั้งชิ้นงาน และมันจะทำให้เราขึ้นสีในขั้นตอนต่อไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และตอนนี้นะฮะมันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ระบายสีเมื่อสักครู่ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะฮะก็ประมาณอย่างนี้นะฮะก็คือรูปลักษณ์ภายนอกพร้อมทั้งการลงสีก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดกันได้นะไม่ว่าจะเป็นสีสันของก้อนอิฐหรือสีสันของผนังการใส่ม่านใส่แผ่นอะคริลิก หรืออาจจะมีการต่อเติมโดยการติดไฟให้กับชิ้นงานไดโอรามานะก็หวังว่าเทปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะยังไงก็ขอฝาก Figure Tube Channel ไว้ด้วยนะส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้นฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะเพื่อไม่พลาดทุกการติดต่อข่าวสารจากทางช่อง Figure Tube ของเราครับแล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับสวัสดีครับ